สิ่งที่นักเรียนต้องรู้เกี่ยวกับทุน CSC มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุน CSC นะคะเป็นทุนของรัฐบาลจีนค่ะ ให้กับนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนต่อประเทศจีนนะคะ ให้ระดับปริญญาตรี โท เอกนะคะ ค่าครอบคลุมค่าเทอม หอพักเงินเดือนนะคะ แล้วก็ค่าประกันค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีเป็นโทเอกนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนน้อยค่ะที่ให้ปริญญาตรีภาคจีนนะคะ โอเค ตรีนะคะเขาให้ 2,500 หยวนต่อเดือนนะคะ หรือว่า 12,500 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นปโทเขาจะให้เดือนละ 15,000 บาท หรือว่า 3,000 หยวนนะคะ ปเอกนะคะ ให้ 3,500 หยวนนะคะ หรือประมาณ 17,500 บาทต่อเดือนค่ะ เขามีเงื่อนไขด้านอายุด้วยนะคะ ถ้าเป็นปตรีต้องเป็นอายุต่ำกว่า 25 ปี ปโทต้องอายุต่ำกว่า 35 ปี แล้วก็ปเอกนะคะ ต้องมีอายุต่ำกว่า 40 ปีค่ะ มี 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือจะเป็นผ่านสถานทูตหรือองค์กรภาครัฐนะคะ เป็น Type A อันนี้นะคะจะสมัครยากหน่อยเพราะโควต้าน้อยมาก แล้วก็เป็น B นะคะก็จะเป็นสมัครผ่านมหาวิทยาลัยค่ะ แสดงว่ามหาวิทยาลัยมีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะได้ทุนนี้หรือเปล่า ในปีนี้นะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ Type A สมัครได้ 2 มหาลัย Type B นะคะ สมัครได้ 1 มหาวิทยาลัยค่ะ ระยะเวลาการสมัครนะคะก็คือสมัครได้ตั้งแต่ตอนนี้ธันวาคมจนถึงเมษายนนะคะ CSC จะรู้ผลค่อนข้างช้านะคะ เราจะรู้ผลประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ความยากง่ายนะคะ ตรีภาคจีนจะมีความง่ายมากกว่าตรีภาคอินเตอร์ โทจะง่ายกว่าตรี แล้วก็เอกก็จะง่ายต่อกว่าโทค่ะ นักเรียนนะคะ ปกติแล้วต้องสมัครทั้งในเว็บมหาวิทยาลัยแล้วก็เว็บไซต์ของ CSC นะคะ สมัครทั้ง 2 มหาวิทยาลัยค่ะ 2 เว็บไซต์ค่ะ ความจริงแล้วนะคะในประเทศจีนนะคะ ยังมีทุนอีกหลายแบบนะคะ ที่เราสามารถสมัครได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำนะคะว่าเราต้องสมัครทุนหลาย ๆ แบบไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของพี่อีได้นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย